ยุงหรือยังตอนนี้
ยุงค่ะ
ยุงแล้วเนาะหมอว่าหมอว่าเรียวขึ้นเยอะเนาะใช่ไหมตอนแรกที่แก้มจะออกกว้างๆนิดนึง
ใช่ค่ะ แต่ก็ช้ำแต่ก็ช้ำน้อยนะคะไม่เจ็บเลยกะกี้ตัดใหม่ก็ไม่เจ็บเลย
อืมอืมอืม เหรอไม่เจ็บเลยใช่ไหมเออใช่จำได้ว่าของเดิมแก้มจะบานๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
โอเคแล้วก็
แล้วก็เหนียงก็ออกเยอะมาก
ใช่ใช่นี่ถ้าใครอ่าไม่ได้ดูก็ดูคลิปเก่าได้นะคลิปเก่าน้องให้อ่าก่อนก่อนทำน้องก็มาให้หมอถ่ายทีนึงแล้ว
แต่ว่าอันนี้ก็ลงไปเยอะเลยค่ะหมอ
เยอะเยอะใช่เพราะว่าเพราะ
ส่องแบบ คือดีมาก
เพราะว่าเราก็จัดให้บางอ่ะเนาะ <laughs> โอเคอันตอนนี้ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนนี้ตรงนี้ก็จะมีไขมันพอกอยู่บริเวณเหนียงเยอะเนาะทำให้แบบคอจะดูแบบตันๆเนาะ
ใช่ อันนี้ขนาดยังไม่กระชับนี่ก็แบบ
ใช่ใช่ถ้าดูหน้าตรงอ่ะเราถ่ายหน้าตรงอ่ะถ่ายน้องหน้าตรงเห็นไหมดูหน้าตรงเนี่ยเนี่ย
ก็แบบก็สวย ใช่ค่ะเข้ารูปไข่เลยแฟนบอกว่าเป็นรูปไข่เลย
เข้ารูปเลยเห็นไหม เออหันข้างนะหันข้างเนี่ยพอด้านข้างเราก็เอาออกไปนะขอบกรามเนี่ยก็บางแล้วเนี่ยเนาะบางบางบางคนดูดเฉพาะใต้เหนียงใต้คางไม่ได้ดูดขอบกรามมันจะไม่บางเนาะเอออันนี้คางนี่ทำอะไรมามั้ยนะหมอลืมแล้ว
อืม เอ่อฉีดซิลิโคน
ฉีดซิลิโคนเนี่ยอ๋อใช่ตอนนั้น
เอ้ยฉีดไอ้ฟิลเลอร์ค่ะปลอม
ฟิลเลอร์ปลอมใช่อันนี้แข็งแข็งเนาะเอออันเนี้ยอันนี้ก็ถ้ายังไม่มีปัญหาก็อย่าเพิ่งมายุ่งกับมัน
ใช่
<laughs> เออถ้ามีปัญหาค่อยๆจัดการมันเนาะโอเคแต่พอพอไขมันที่พอกอยู่บริเวณเหนียงหายแก้มหายเนี่ยคางก็จะดูแบบเด่นขึ้นนะเออดูดูเรียวขึ้นนะของเดิมคางจะดูแบบแยกตัวออกมาใช่ไหมจะดูแบบเป็น
ใช่ค่ะ
ไม่รับกับหน้าเท่าไหร่เพราะว่าใบหน้าเราช่วงล่างมันกว้าง
ใช่ค่ะ
ทำให้คางมันก็ดูแบบแยกตัวออกมาจากตัวใบหน้าก็จะไม่สวยนะเนี่ยมัน key point เลยนะบางคนไม่รู้เนี่ยชอบไปเสริมคางฉีดฟิลเลอร์โดยที่แก้มไขมันแก้มยังหนาไขมันเหนียงยังหนาคางก็ดูไม่เด่นนะคุณหมอก็พยายามอัดเยอะๆมันก็ทำให้ดูเป็นก้อนทำให้ดูเป็นแหลมเงี้ยได้นะจริงเราต้องมาจัดการเรื่องแก้มเรื่องเหนียงก่อนเนาะโอเค ตอนนี้ก็เรื่องบวมช้ำก็เป็นปกตินะไม่ไม่ได้เยอะมากอ่ะ
เยอะมาก ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะค่ะมันน้อยมากถือว่าน้อย
เออ น้อยมาก อันนี้ก็ส่วนมากคนไข้บางทีกลัวช้ำกลัวนู่นกลัวนี่เรื่องบวมเรื่องช้ำเนี่ยบอกเลยว่าส่วนมากมักจะกลัวกันแต่ถามว่าจริงๆแล้วมันก็จะเป็นมากช่วงสัปดาห์แรกแล้วค่อยๆจางไปนะสองสัปดาห์เนี่ยก็จะแบบหายไปสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะบางคนก็แทบไม่เห็นเรื่องช้ำแล้ว
ขนาดยังไม่ได้ยุบนะหมอก็ยังแบบเออมันมันดูเรียวดูแบบโอเคดูพอใจแล้วอะแบบ
อ่า ใช่ใช่
อันนี้ยังไม่ได้เข้าที่
ใช่เพราะอันนี้อันนี้คือทำอย่างอื่นก็จะไม่ได้แบบนี้
อืม
นะแล้วผลเนี่ยค่อนข้าง
ใช่ค่ะหนูฉีดฉีด fat มาเยอะมาก
อยู่อยู่ได้นานอืม ใช่ไหมเออ
มันไม่ลงเลยค่ะจนแบบเอออันนี้แบบรู้งี้ทำมานานรู้งี้รู้งี้ทำนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> อัน ลุงนี้ทำงานแล้วเนี่ยมันเป็นคำพูดที่หมอเจอบ่อยมากเพราะว่าคนไข้หมอเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปฉีดแฟตกันทั้งนั้นเนาะแล้วก็ไม่ลงผิดหวังแล้วก็ต้องมาทำอันนี้แล้วก็บอกว่าเอ้ยลุงนี้ทำนานแล้วใช่ไหมเพราะว่าเอาเอาตัง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ จะได้แบบจบเลยหมอนี้จบ
เอาตังไปทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมเอออันนี้ต่อไปไปทำเครื่องยกกระชับไปแบบทำอย่างอื่นบำรุงหน้าดีกว่าเนาะเพราะว่าไอการดูดไขมันมันก็ก็จะไขมันอ่าค่อนข้างถาวรนะถ้าเราไม่ได้อ้วนขึ้นมากๆจริงมันจะไม่กลับมาเลยนะแต่ถ้าเราอ้วนมากจริงไอ้ตรงไขมันบางๆก็จะโตขึ้นได้บ้างเนาะ
ใช่ อ๋อ อืม ค่ะ
โอเคอื่นก็ไม่น่ามีกังวลนะพยายามใส่ชุดรัดดันหนังที่เกิดให้แนบเข้าไปนะช่วงแรกช่วงนี้ก็อย่าไปก้มหน้าเงยหน้าเยอะนะ การที่เราก้มหน้าเงยหน้าเยอะทำให้หนังมันม้วนออกมานะพอหนังมันม้วนมามันไม่แนบมันก็จะออกมาไม่สวยเท่ากับที่เราใส่ชุดรัดให้มันแนบเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคนะที่สองเดือนนะครับโอเค